สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้มีอีกหนึ่งทริปจะไปเที่ยวที่น้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี รอบนี้มีความพิเศษเอาเต็นท์ไปกางด้วยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ไปน้ำตกเอราวัณเนี่ยส่วนมากจะไปเช้าเย็นกลับแต่เชื่อไหมครับว่ามีลานกางเต็นท์ที่สวยมากๆติดแม่น้ำแควใหญ่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณบรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram CHAIDAYOFF underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler บรรยากาศน้ำตกเอราวัณจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้ยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยไปเที่ยวสะพานมอญทริปนี้จะไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะครับ เป็นเส้นทางต่อกัน ตอนนี้ช่อง CHAIDAYOFF เปิดให้สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ มีทั้งหมด สอง ระดับ ระดับแรกแฟนกันร้อยไมล์สิทธิประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยจะได้รับอีโมจิของช่อง แล้วก็ได้รับเข็มกลัดข้างชื่อเวลาคอมเมนต์ เข็มกลัดจะมีทั้งหมด หก สี สีจะถูกเปลี่ยนไปตามระยะเวลาที่เพื่อนๆสมัคร ระดับที่ สอง แฟนกันพันไมล์นอกจากสิทธิประโยชน์แรกที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเพิ่มขึ้นมา ก็คือมีชื่อขึ้นท้ายคลิป ไปเดินทางกันต่อสำหรับยานพาหนะในรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขี่มอไซค์ไป สภาพอากาศวันที่ไปเนี่ยไม่มีแดด ตอนนี้เดินทางมาถึงสามแยกโป่งปัดเลี้ยวซ้าย เส้นทางต่อจากนี้เนี่ยด้านซ้ายจะเป็นแม่น้ำแควใหญ่ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นภูเขา ระหว่างทางมีรีสอร์ทลานกางเต็นท์ร้านสะดวกซื้อ อากาศค่อนข้างเย็นสบาย สองข้างทางก็เป็นป่าสีเขียว รู้สึกดีที่ได้มอง แล้วก็รู้สึกดีมากๆ ที่มีอากาศเย็นๆพัดมาโดนตัวครับ ถนนเนี่ยเป็นถนนสวนเลนนะครับ วันที่ชัยไปเนี่ยเป็นวันธรรมดา ถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดา แต่ก็พอจะมีรถอยู่บ้าง ก็อย่างว่านะครับเป็นสถานที่สุดฮิต ส่วนมากรถที่เห็นเนี่ยจะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพ แล้วก็จังหวัดใกล้ๆ ตอนนี้ถึงอุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วครับ ไปติดต่อกางเต็นท์กันก่อนดีกว่า
พี่ครับที่นี่เขากางเต็นท์ได้ไหมครับ
ได้ครับไปติดต่อที่ศูนย์บริการขวามือนะ
อ๋อเท่าไหร่ครับถ้าเอามาเอง
มันเสียแต่ค่าสถานที่ไม่กี่บาท
อ๋อตรงนู้นเหรอครับ
ครับผมรถจอดตรงรถมอเตอร์ไซค์จอดซ้ายมือหน้า
อ๋อ
เข้ามาในอุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วนะครับ ค่ากางเต็นท์ ถ้ามีเต็นท์มาเองเนี่ยเสีย สามสิบบาท ตัวลานกางเต็นท์เนี่ยจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่ ซึ่งไหลมาจากเขื่อนศรีนครินทร์ บรรยากาศร่มรื่น ลานกางเต็นท์เนี่ยเป็นสนามหญ้าโล่งกว้าง มองไปอีกฝั่งจะเห็นต้นไม้สีเขียว มีภูเขา แม่น้ำ วิวเนี่ยดีมากๆครับ เต็นท์ที่มากางเนี่ยก็น้อย มีประมาณสี่เต็นท์ แล้วก็มีเต็นท์ต่างชาติด้วยนะครับ รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเต็นท์มาเอง ใช้ค่อนข้างกางเต็นท์ให้ห่างจากคน เพื่อที่จะได้ไม่มีเสียงคนรบกวน แล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาติแบบเต็มๆ วันที่ไปเนี่ยมีเมฆเยอะนะครับ บอกตามตรงว่ากลัวฝนตก แต่ก็ยังโชคดีที่ฝนไม่ตกลงมา ถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะไม่ใส แต่อากาศก็ไม่ร้อน ระหว่างที่กางเต็นท์ได้เห็นบรรยากาศแม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ริมสองฝั่ง ชูช่อ กิ่งโน้มลงมาโดนผิวน้ำ ให้ความรู้สึกอิสระ ใช้ใช้เวลากางเต็นท์ท่ามกลางเสียงนก เสียงแม่น้ำ เสียงใบไม้ มีธรรมชาติอยู่รอบตัวแบบนี้ รู้สึกดีมากๆครับ การที่เรามานอนเต็นท์จริงครับมันอาจจะประหยัดค่าที่พัก แต่ถ้าเรามองให้ลึกสิ่งที่เราจะได้รับมากกว่านั้นก็คือบรรยากาศเสียงจากธรรมชาติรอบๆอุณหภูมิความร้อนความหนาวจากธรรมชาติจริงๆเสียงนกเสียงจิ้งหรีดแล้วก็เสียงลมคือเสน่ห์ที่เรามักจะได้รับจากการนอนเต็นท์เราไม่จำเป็นต้องเลือกวิวห้องที่ถูกอัพราคาขึ้นมาหลายเท่าเราไม่ถูกจำกัดให้เดินไปยังสถานที่สถานที่ใดที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นจากพื้นที่ในห้องไม่กี่ตารางเมตรถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่หลายไร่ที่มีกำแพงห้องเป็นต้นไม้เพดานคือท้องฟ้าและวิวที่สวยที่สุดไม่ว่าบางคนจะนอนเต็นท์หลักร้อยหรือว่าเต็นท์หลักหมื่นมีอุปกรณ์กางเต็นท์แค่พอใช้หรือว่าเหลือเฟือทุกคนต่างจ่ายค่าเข้ามาเท่ากันวิวที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็ดวงเดียวกันและนี่แหละครับคือเสน่ห์ในการนอนเต็นท์ตอนนี้ไปขี่มอไซค์ไปที่น้ำตกเอราวัณกันดีกว่าครับสำหรับน้ำตกเอราวัณเนี่ยจะอยู่ห่างจากลานกลางเต็นท์แค่ไม่กี่กิโลบางคนเนี่ยเดินไปได้นะครับใช้เวลาขี่เพียงไม่นานลัดเลาะไปทางเส้นทางเล็กๆที่สองข้างทางเป็นป่าทึบ จอดรถที่ลานจอดรถแล้วก็ไปเที่ยวที่น้ำตกเอราวัณกันดีกว่าครับ ใช้เวลาเดินเท้าไม่นาน สองข้างทางเนี่ยเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ สลับกับต้นไผ่ เส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางลาดยางมาตอย ตอนที่ชัยเดินทางไปถึงเนี่ยประมาณบ่ายสองนะคะ พอจะมีคนเดินสวนออกมาบ้าง เดินเท้าไม่นาน มีทางแยกที่เป็นถนนปูนเล็กๆ ระหว่างที่เดิน เสียงน้ำตกค่อยๆชัดขึ้น เป็นสัญญาณบอกว่าใกล้จะถึงน้ำตกเอราวัณแล้วครับ น้ำสีฟ้าที่ค่อยๆไหลลงมาตามหินปูน ก้อนหิน แล้วก็ต้นไม้ เกิดเป็นเสียงจากน้ำตก ไอเย็นที่พัดมาเรื่อยๆ ทำให้รู้สึกสดชื่น ในขณะเดียวกัน ก็เหมือนเป็นตัวเล้าที่ทำให้เราอยากเล่นน้ำตกมากขึ้นกว่าเดิมครับ สำหรับน้ำตกเอราวัณเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ ใช่เดินถึงชั้นห้า แน่นอนครับมาถึงที่ขอเล่นน้ำตกเอราวัณกันนิดนึงดีกว่า ถ้ามองจากด้านบน น้ำตกเอราวัณเนี่ยใสมากๆนะครับ แต่เวลาจุ่มตัวลงน้ำ น้ำเนี่ยเย็นมากๆ ลงน้ำแค่แป๊บเดียว รู้สึกถึงความเย็น แล้วก็เริ่มหนาว ส่วนข้างล่างเนี่ยปลาก็เยอะมากๆ เล่นน้ำตกครั้งนี้ นอกจากอากาศเย็น ยังสนุกมากๆเลยนะครับ สำหรับน้ำตกเอราวัณเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับ มีความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร น้ำเนี่ยใสมากๆ เป็นสีฟ้าอมเขียว ที่น้ำใสขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าน้ำตกเอราวัณเป็นน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาหินปูน ซึ่งเกิดมาจากการทับถมของหอย ปู แล้วก็ปะการัง ทำให้ตัวน้ำตกมีความใส แล้วก็สีเขียวมรกตแบบนี้ครับ ใช้เวลาเล่นน้ำอยู่นาน เดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่ลานกางเต็นท์ดีกว่าครับ
ตอนนี้อยู่ที่ลานกางเต็นท์ใช้เข้ามาเนี่ยเสียค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ค่ารถยี่สิบบาทส่วนค่ากางเต็นท์เนี่ยถ้ามีเต็นท์มาเองสามสิบบาทนะครับเป็นค่าบำรุงสถานที่สถานที่ก็ดีนะที่ลานกางเต็นท์ที่นี่สถานที่เนี่ยแบ่งสัดแบ่งส่วนนะครับแล้วก็แบ่งโซนเอาไว้ให้คนที่อยากทำอาหารเนี่ยทำใช่มาถึงที่ลานกางเต็นท์แล้วก็กางเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบออกไปเที่ยวที่น้ำตกเพราะว่าอยากจะไปถ่ายวิดีโอแล้วก็อยากจะไปเที่ยวด้วยนะครับน้ำตกเอราวัณเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นชัยเดินตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้านะครับชั้นหกชั้นเจ็ดเนี่ยไม่ได้เดินประมาณนี้แหละเมื่อกี้ชัยกลับมาที่แคมป์เนี่ยก็ทำอาหารกินแล้วก็ไปอาบน้ำนะครับนั่งพักผ่อนอะไรนิดนึงพอมีแรงก็มาถ่ายคลิปวิดีโอต่อนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นพอดีเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงเย็นกันดีกว่าครับบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆที่ลานกางเต็นท์น้ำตกเอราวัณไป
ที่ลานกลางเต็นท์น้ำตกเอราวัณในตอนกลางคืน ไฟถูกปิดมืด เห็นแค่ไฟดวงเล็กๆจากฝั่งตรงข้ามของรีสอร์ทแล้วก็ถนน ที่ถูกสาดส่องมายังผืนน้ำ ดวงไฟถูกแตกออกเป็นประกายบนผิวน้ำ เหมือนกำลังนั่งดูพลุจากท้องฟ้า บรรยากาศลานกางเต็นท์ในตอนกลางคืน สภาพอากาศเนี่ยลดลง ความเย็นเพิ่มมากขึ้น ไม่มีเสียงรบกวน นอกจากเสียงของธรรมชาติ เสียงจิ้งหรีด และเสียงกบที่ดังรอบๆอยู่ลานกางเต็นท์ ความรู้สึกนี้ทำให้รู้สึกนอนหลับได้อย่างไม่ยากครับ ตอนเช้าทำอาหารง่ายๆ ที่ลานกางเต็นท์ที่เขาจัดไว้ให้ เป็นอันจบทริปน้ำตกเอราวัณที่สวยงาม สำหรับคนที่ยังไม่เคยไปเนี่ย ชัยอยากให้ลองไปเที่ยวดูนะครับ ที่น้ำตกเอราวัณ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้างครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทริปหน้าจะไปไหนเนี่ยฝากติดตามด้วยครับ ทริปนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ